สองหมื่นล้านซื้อเรือดำน้ำช่วยคนตกงานได้กว่า เจ็ดแสนคน วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ทีมข่าวได้รับรายงานว่า คุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธุ์ ประธานกรรมการยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทย โพสต์ข้อความบน เฟซบุ๊ก ระบุถึงกรณี การลงมติในอนุกรรมาธิการครุภัณฑ์ ไอซีที รัฐวิสาหกิจและทุนหมุนเวียน ในกมธ.งบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรณีจัดซื้อเรือดำน้ำจำนวน สอง ลำ มูลค่าลำละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ล้านบาทรวมเป็นเงิน สองหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบ ล้านบาท โดยมีการออกเสียงเสมอกัน สี่ต่อสี่ ก่อนที่สุพล ฟองงาม สสบัญชีรายชื่อ พรรคพลังประชารัฐ ประธานกมธ.ลงคะแนนเสียงเห็นด้วย ทำให้ได้รับความเห็นชอบ โดยเนื้อหาทั้งหมดมีรายละเอียดดังนี้วันนี้พรรคเพื่อไทยโดยสสยุทธพงศ์จรัสเสถียร อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เพื่อไทย สสครูมานิต สังพุ่ม เพื่อไทย และสสพรรคร่วมฝ่ายค้าน ในคณะอนุกรรมการงบประมาณด้านครุภัณฑ์ ได้เสนอให้ตัดงบประมาณในการจัดซื้อเรือดำน้ำจำนวน สอง ลำ มูลค่ารวม สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาท ซึ่งก่อนหน้านี้ได้จัดซื้อไปแล้ว หนึ่ง ลำ แต่ถึงตอนลงคะแนน เสียงฝ่ายค้านแพ้ไปหนึ่งเสียงแต่พรรคเพื่อไทยจะไม่ยอมแพ้ จะไม่ปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปง่ายๆอย่างแน่นอน เราจะนำไปเสนอให้ตัดในกรรมาธิการงบประมาณชุดใหญ่อีกครั้งหนึ่ง พรรคเพื่อไทยเราไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง ที่จะมาใช้เงินจำนวนมหาศาลไปจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ ในขณะที่ประเทศชาติกำลังอยู่ในภาวะวิกฤตเศรษฐกิจประชาชนกำลังอดอยาก แทนที่จะได้เงิน สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาทไปซื้อเรือดำน้ำ ควรเอาเงินภาษีของประชาชนจำนวนมหาศาลนี้ไปใช้สร้างรายได้ สร้างอาชีพให้กับประชาชนคนส่วนใหญ่ดีกว่า เงิน สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาท เอาไปช่วยคนตกงาน คนละ ห้าพัน บาท เป็นเวลา หก เดือน จะช่วยนักศึกษาจบใหม่และคนตกงานได้ถึง เจ็ดแสนห้าหมื่น คนนะคะนอกจากนี้ยังมีข่าวว่าบริษัทที่จะเป็นนายหน้าจัดซื้อเรือดำน้ำใกล้ชิดกับผู้มีอำนาจในรัฐบาล และนอกจากได้งานจัดซื้อเรือดำน้ำแล้ว ยังกวาดงานเกี่ยวกับเทคโนโลยีของทุกกระทรวงอีกด้วย เรื่องแบบนี้เพื่อไทยจะไม่ปล่อยไว้แน่ เราจะทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าใครได้รับผลประโยชน์จากการจัดซื้อหรือไม่ แล้วรอเจอกันตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว ดอท คอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ